มันจะมีเสื้อผ้าบางชิ้นนะครับที่ผมรักมากๆเลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเกลียดชิบหาย ฟอร์มกับฟังก์ชันในแฟชั่นมีจริงนะครับ ฟอร์มในแฟชั่นนะครับคือรูปร่างแล้วก็หน้าตาของเสื้อผ้าชิ้นนั้นเป็นยังไง ฟังก์ชันนะครับก็คือไอเทมชิ้นนั้นทำหน้าที่ของมันไหม ถ้าเกิดฟอร์มกับฟังก์ชันมา balance กันได้อยู่ตรงกลางเป๊ะเลยนะครับ เหมือนกับหยินกับหยางเนี่ย เสื้อผ้าชิ้นนั้นจะเป็นอะไรที่ perfect มาก แต่ในโลกของความเป็นจริงนะครับ มันต้องมีการ compromise วันนี้นะครับ เราจะมา count down 5 ไอเทมที่ผมรักแล้วก็ไม่ชอบมากๆ ฟอร์มอาจจะดีแต่ฟังก์ชันไม่ work หรือว่าฟังก์ชันอาจจะดี ฟอร์มไม่ work ถ้าเกิดอยากฟังผมบ่นก็ไปดูกันเลยครับ กับไอเทมชิ้นแรกนะครับ แรกแรก so ฝรั่งนั่นก็คือ off white jeans กางเกงยีนตัวนี้นะครับ เป็น one of my favorite jeans ทรงกางเกงเป็น tapered fit นะครับ แต่ตรง thighs เนี่ยมีพื้นที่นิดหนึ่ง เลยใส่แล้วสบายครับ ไม่แน่นเกิน ไม่หลวมเกิน วัสดุนะครับทำมาจาก non stretch materials แล้วสำหรับคนที่มีขาไก่หรือว่าขาผอมๆเหมือนผมเนี่ย this is the perfect material ครับ ใส่แล้วไม่ได้ทำให้ขาของเราดูเล็กลงครับ and of course เป็นกางเกงยีนสีดำครับ black is my favorite color ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนึกถึง off white เราก็จะนึกถึง branding หนักๆ ใช่ไหมโลโก้ใหญ่ๆ แต่กางเกงยีนตัวนี้นะครับ detail เนี่ย minimal มากๆ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบ อย่างเช่น detail ตรงนี้เล็กๆ ข้างกระเป๋าครับ มันมี printing เล็กๆ ที่ทำให้กางเกงยีนตัวนี้เนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นหน่อย แต่จุดเด่นของกางเกงยีนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตรง belt loop หรือว่าเข็มขัด ตรงเอวเนี่ยมันเป็นเอวที่ยืดๆ ซึ่งตอนที่เราใส่กางเกงตัวนี้นะครับ detail ช่วง belt loop อ่ะมัน reminds me of vintage Japanese denim แต่สิ่งที่ไม่ perfect ที่สุดนะครับ ก็คือจุดเด่นของมันตรง belt loop นี่แหละครับ ตัวปัญหาเลย เข็มขัดนะครับ เป็นอะไรที่ stiff แล้วก็แน่นมากๆ แล้วตรงปลายเข็มขัดนะครับ มันก็จะมี printing ที่เขียนว่า belt ก็คือ signature ของ off white เนาะแต่เข็มขัดตัวนี้เนี่ยโคตรยาวเลยครับ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับไอ้เข็มขัดที่มันห้อยต่องแต่งยาวๆเนี่ยมันไปติดตรงประตูรถของผมกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ครับ แต่ที่แย่กว่านั้นเลยนะครับ คืองี้ครับ ผมเป็นตัวละครที่มี stat weak stomach ครับ แล้วกางเกงยีนตัวนี้เนี่ยเป็น choice ที่แย่ที่สุดเลยสำหรับคนที่มีท้องอ่อนแอ มีอยู่วันหนึ่งครับ ผมไปถ่ายงานที่สยามตอนเช้า ผมจอดรถเสร็จนะครับ ผมวิ่งเข้าไปห้องน้ำครับ แต่เพื่อนๆจำได้ไหมครับ อีเข็มขัดตัวนี้เนี่ยถอดโคตรยาก ถ้าเกิดผมช้าไปอีกวิเดียวอ่ะ ผมได้ซื้อกางเกงตัวใหม่แล้วครับ แต่ก็รอดมาได้ครับทำธุระเสร็จผมก็ยืนขึ้นเพื่อที่จะใส่กางเกงใช่ไหมครับ แต่จำได้ไหมครับ เข็มขัดมันยาวมาก แล้วผมก็ไม่รู้ตัวครับ ว่าเข็มขัดยาวๆเนี่ย มันตกลงไปในชักโครก ก็คือกลับบ้านมานี่ส่งซักเลยครับ อ้าว แล้วทำไมพี่ไม่ใส่แบบไม่มีเข็มขัดอ่ะ ก็เนี่ยครับ กลับมาที่ฟอร์มครับ กางเกงยีนตัวนี้ดีไซน์มาให้เราใส่กับเข็มขัดครับ มันจะได้ aesthetic ที่ designers คิดไว้ ผมเคยลองเลยครับ swap เข็มขัดออก มันก็ไม่ใช่ ถ้าเกิดใส่เปล่าๆนะครับ ผมว่า aesthetic ของมันก็ไม่ได้สวยเท่ากับใส่กับเข็มขัดนะครับ มันก็ดูเหมือนกางเกงยีนตัวเนี้ย it's too big for me เพราะว่าข้างในมันทำมาจากยางยืดไง ผมก็เคยคิดนะครับ อีเข็มขัดที่มันยาวเกินอ่ะทำไมเราไม่ตัดให้มันสั้นอ่ะ ก็นี่ไงครับ มันมี branding ของมัน นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของ form over function ครับ ตอนนี้ผมก็ใส่แบบนี้นะครับ เอาเข็มขัดเนี่ย wrap around the waist เลย แต่ overall ของกางเกงยีนตัวนี้นะครับ ผมว่าเป็นกางเกงยีนที่ดีมากๆ แล้วผมก็รักมันมากๆ ต่อมานะครับ เรามาพูดถึงรองเท้ากันดีกว่า มันแน่นอนอยู่แล้วครับ คนอย่างผมเนี่ยต้องมี love hate relationship กับรองเท้าครับ เพื่อนๆก็รู้ นี่นะครับก็จะเป็นโลเฟอร์ของ Dr. Martens ฟอร์มหรือว่าดีไซน์นะครับ perfect sole ที่หนาแล้วก็chunky มาผสมผสานกับดีไซน์ที่ออกคลาสสิกผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก มีแค่โลเฟอร์คู่เดียวนะครับ ผมสามารถแต่งลุคที่ casual ให้มันดู formal ขึ้นมานิดหนึ่งได้ครับ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดเลยนะครับ คือฟังก์ชันของมัน รองเท้าควรป้องกันเท้าเราจากแผลใช่ไหมครับ เราใส่รองเท้าควรสบายใช่ไหมครับ ไม่เลยครับ คู่นี้เป็นโลเฟอร์ที่โคตรจะไม่สบาย in my opinion เป็นโลเฟอร์คู่เดียวที่ผมเคยใส่แล้วถอดรองเท้ามานะครับ เท้าเป็นแผล เท้าบวม ปวดเท้า ผมให้เลย ผมไม่สามารถเดินมากกว่า 2 ชั่วโมงในรองเท้าคู่นี้ได้ครับ or else my foot gets completely destroyed ทั้งทั้งที่ผมก็ใส่ insole 2 ชั้นเลยนะครับ แต่ก็เป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่ผมใส่บ่อยมาก เพราะว่าฟอร์มมันดีครับ ดีไซน์มันสวย ถ้าเกิดเพื่อนๆมีโลเฟอร์ที่ตัวเองคิดว่าสบายแล้วอยากแนะนำให้ผมลองนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ ต่อมานะครับ another classic shoe Converse Chuck Taylor Highs ครับ รองเท้าหุ้มข้อของ Converse นะครับ เป็นรองเท้าที่ basic แล้วก็ essential ที่ผมคิดว่าทุกคนควรมีติดตู้ไว้ครับ เพราะมันแต่งง่ายมาก คุณสามารถ mix and match รองเท้าคู่นี้กับลุคอะไรก็รอดครับ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดเลยนะครับ ก็คือ process ในการใส่แล้วก็ถอดรองเท้าคู่นี้ มันไม่ได้เป็นเหมือนรองเท้า slip on หรือว่าแตะที่เราสามารถเสียบเท้าเราเข้าไปง่ายๆนะครับ ผมว่าเพื่อนๆที่มี Converse High Tops ก็คงเจออะไรแบบนี้มาก่อนใช่ไหมครับ ตอนที่จะใส่นะครับ เราก็ต้องดึงเชือกทำให้มันหลวม ลองใส่รอบนึงอะ เท้าของเราก็ยังไม่เข้า ก็เอารองเท้าออกมาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ดึงเชือกให้มันหลวมขึ้นอีกรอบหนึ่ง ตอนที่หลวมพอนะครับ ก็สวมรองเท้าแล้วก็ดึงเชือกให้มันแน่นครับ อ้าว การที่เราดึงเชือกให้มันหลวมเนี่ย เชือกตอนนี้มันไม่เท่ากันแล้ว ไม่สามารถผูกเชือกรองเท้าได้ ก็ต้องเริ่ม process ใหม่ กว่าจะใส่รองเท้าเสร็จนะครับ โอ้เสียเวลาจัง แล้วตอนถอดด้วยครับ vice versa เราก็มา reverse
ดึงเชือกออกทำให้มันหลวม พยายามดึงออกเออเออมันติดมันติดอ่ะโอเค ดึงเชือกให้มันหลวมอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดึงออก
กว่าจะได้ ยิ่งเราอยู่ในวัฒนธรรมที่เราเข้าบ้านเราต้องถอดรองเท้าอะใน situation ที่เราจะออกไปข้างนอก เราเดินออกมาจากบ้านแล้ว อ้าว ลืมของกลับเข้าบ้าน จะวิ่งเข้าไปในบ้านแบบใส่รองเท้าก็ไม่ได้ เดี๋ยวแม่ว่า เราก็ต้องมานั่งเสียเวลาถอด แล้วก็ใส่ใหม่ครับ but yeah มันเป็นรองเท้าที่คลาสสิก timeless แล้วผมก็รักมันมากๆครับ ต่อมานะครับ เรามาพูดถึงเสื้อกันดีกว่า เสื้อตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ ก็จะเป็นคาร์ดิแกนของ Nicole Songil ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่สีครับ เลยวันที่ผมจะใส่อะไรที่มันมีสีสันเนี่ย มันต้องเป็นอะไรที่พิเศษมาก อย่างเช่นคาร์ดิแกนตัวนี้ครับ ทรงแล้วก็ฟิตของมันนะครับ เหมาะกับร่างกายผมมาก แล้วก็ช่วงล่างของคาร์ดิแกนตัวนี้นะครับ มันมาเป็น crop ครับ เลยถ้าเกิดใส่ตัวนี้ดีๆเนี่ย มันก็ทำให้body ของผมเนี่ย proportionate มากขึ้น ข้างบนเป็น1ส่วน3 cause you know proportion สำคัญในแฟชั่นครับ texture กับ design ก็สุดยอดมาก ๆ ครับ เขาใช้เทคนิค knitting ที่ทำให้ overall appearance ของ cardigan ตัวนี้เนี่ยดูมีมิติ เหมือนมันเป็นเสื้อที่มี dimension มาก ๆ ถ้าเกิดเราจับมันนะครับ เราจะสัมผัสได้เลยว่ามันไม่ได้เป็น texture ที่เรียบ แต่มันมี detail แล้ว material ที่เขาใช้นะครับ ก็คือ wool ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนา ผมใส่ตัวนี้เนี่ยไหล่กับแขนผมอะดูใหญ่ขึ้นมาทันที ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แต่นั่นคือปัญหาเลยครับ วูเป็น material ที่คันชิบหายเลย แล้ว wool เป็น material อันหนึ่งที่ absorb ความร้อนได้ดีมาก แล้วถูกต้องแล้วครับ ประเทศเราเนี่ยอากาศก็เย็นเย็นเลยตอนที่ผมใส่ตัวนี้ไปข้างนอกนะครับ เหงื่อออก เหงื่อมาโดนวูก็คัน วูก็เป็นอะไรที่คันอยู่แล้ว ก็คือใส่ก็คือเกาเกาเกาทั้งตัวเลยครับ ไอเทมตัวนี้ฟอร์มกับฟังก์ชันของมันดีไซน์มาให้อยู่ในประเทศหนาว เราก็ต้องเข้าใจเหมือนกันครับ ถ้าเกิดอยากได้ texture แล้วก็ดีไซน์แบบนี้เนี่ยใช้ material แบบอื่น มันอาจจะออกมาไม่เป็นแบบนี้ครับแต่ย่ามันก็เป็นคาร์ดิแกนตัวหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็รักมากๆครับ ยิ่งเป็นไอเทมมือสองนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ fight for sustainability นะครับเลยการช้อปปิ้งมือสองเนี่ยผม support อยู่แล้ว แล้วก็ไอเทมสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ เป็นเสื้อตัวนี้แหละครับ ของแบรนด์ที่ชื่อว่า Antidote นี่นะครับก็จะเป็นเสื้อ oversized boxy tee ที่มี sentimental value สำหรับผม เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ กราฟิกตรงเสื้อเนี่ยเป็นรถ BMW E30 M3 ซึ่งก็เป็นรถคันหนึ่งที่ผมขับครับ แต่ของผมไม่ได้เป็น M3 นะครับ ผมแทบจะไม่เห็นกราฟิก tee ที่มีดีไซน์รถคันนี้อยู่บนเสื้อเลยครับ เลยตอนที่ผมเห็นอันนี้เนี่ยต้องซื้อครับ material นะครับเป็น material ที่กระชับมาก smooth thick แล้วถ้าเกิดดูดีๆ มันมีความเงาใน cotton สีขาว ถ้าผมไม่ผิดนะครับ เสื้อตัวนี้เป็น tribute ให้กับ Paul Walker ครับ ที่เขาเองก็เป็นเจ้าของ BMW E30 M3 ครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะมี lyrics ของเพลงของ Charlie Puth แล้วก็ Wiz Khalifa นะครับ See You Again รวมๆนะครับ กราฟิกดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยผมชอบมาก แต่สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดเลยนะครับ คือ spelling เขาผิดเยอะมากเลยอะทางไกลเราอาจจะไม่รู้นะครับ แต่เซียนภาษาอังกฤษอย่างผมเนี่ยสังเกตได้ครับ only ไม่ได้สะกด oiny ครับ แต่สะกด only business ไม่ได้สะกด bisness ครับ แต่เป็น business คือตอนแรกก็นึกว่า อ๋อ มันอาจจะเป็นแบบ business yeah แบบ gangster business business แบบเนี้ยแต่กลับไปดูที่เว็บไซต์ครับ มันมีตัว U เลย manufacturers น่าจะปริ้นออกมาผิดครับ กราฟิกข้างหลังนะครับ มันควรเขียนว่า since แต่ดันมาเป็น began เฉย ซึ่ง grammatically มันไม่ make sense ครับ แล้วสิ่งที่ฮาที่สุดนะครับ คือเขาทำปีผิด มันควรเขียนว่า since 1986 แต่มันกลายเป็น since 1916 ปี 1916 รถคันนี้ยังไม่มีนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้นในปี 1916 สงครามโลกครับ และเนี่ยนะครับ ผมก็พยายามจะติดต่อ Antidote ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่อ่านแล้วก็ไม่ตอบขอ refund ก็ไม่ได้ครับ แต่เพราะว่าเสื้อตัวนี้มี sentimental value สำหรับผม แล้วก็ฟิตผมดีมากเลยอะผมก็ไม่อยากทิ้งมัน แต่ผมก็ไม่กล้าใส่เพราะว่า spelling มันผิดข้อมูลมันผิด เพื่อนๆว่าไงครับ ผมควรทำอะไรกับเสื้อตัวนี้ดี แล้วนี่นะครับก็จะเป็น 5 ไอเทมที่ผมรักมากๆ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยมี love hate relationship กับเสื้อผ้าของตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้านล่างนะครับ ผมอยากเข้าไปอ่านสตอรี่ของคุณ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ Apart from that, road to 1 million subscribers ยังดำเนินการอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่กด subscribe นะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นอกนั้นผมแม็กซ์นะครับ Have a good day. สวัสดีครับ Oh yeah, baby.